ลูก้า แมวน้อยสีขาวอ้วนขนนุ่ม เท้าและหางสีเทา ตาสีฟ้าสดใส มองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นลมพายุพัดแรงจนต้นไม้ล้มระเนระนาด พอพายุสงบ ลูก้าเห็นเพื่อนหมูตัวอ้วนกลมกำลังช่วยกันทำความสะอาดหมู่บ้าน ลูก้าอยากช่วยบ้าง จึงชวนเพื่อนหมูทำข้าวต้มหม้อใหญ่ เลี้ยงอาสาสมัคร แต่ปัญหาคือหม้อใหญ่หนักมาก ลูก้าตัวเล็กนิดเดียวยกไม่ไหว เพื่อนหมูเลยช่วยกันกลิ้งหม้อไปทีละนิดๆ จนถึงลานกลางหมู่บ้าน ทั้งสองช่วยกันก่อไฟหุงข้าวต้มจนหอมกรุ่น อาสาสมัครทุกคนอิ่มท้องและมีกำลังใจ ลูก้ารู้ว่าถึงแม้ตัวเองจะตัวเล็ก แต่ก็สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยความตั้งใจจริง และการร่วมมือกันทำให้งานยากกลายเป็นเรื่องง่าย